สวัสดีจ้า วันนี้วันหยุดของเรานะคะ เราจะไปชมสวนทุเรียนซะหน่อย หลังจากที่ไม่ได้เข้ามานานแล้ว เพิ่งตัดหญ้าไปแมบแมบ หญ้าขึ้นเขียวเต็มไปหมดเลยค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ก็ท้องฟ้าแจ่มใสนะคะ อากาศดีสดชื่นค่ะ ที่สวนนะคะ ก็ปลูกกล้วยไว้หลายต้น มีกล้วยหอม กล้วยไข่นะคะ แล้วก็กล้วยที่มันมีเปลือกสีแดงๆอะ ไม่รู้ชื่อกล้วยพันธุ์อะไร แล้วมะกอเรานะคะ ก็ออกลูกแล้ว เก็บไปทำส้มตำกินสักสองสามลูกดีกว่า ใครอยากได้มะละกอนะคะ มาเอาได้นะคะที่สวน ทักมาได้เลยจ้า